ครับไม้นี้ไก่ทองนะไม้นี้ไก่ทองมาแจกนะครับไม้นี้ไก่ทองมาแจกนะไหลไปที่ 4,044 ที่ 4,044 ไปกันเลยกดเทอร์โบครับไปครับไม้แรกเลยมา เกมนี้นะครับเวลาได้ free spin นะครับจะได้ทุกไม้เลยนะครับอยู่ที่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยนั่นเองนะครับไปดูต่อที่เกมครับไปกันต่อเลยไป ขอหน่อยขอหน่อยแมวมาแจกหน่อยแมวแมวมาหนึ่งตัวนะ ไม้นี้ได้ไป123นะครับขอแมวนะขอแมว3ตัวเร็วโอ้โหมาช่องที่2นะเสียดาย แมวมาแจกหน่อยแมวมาแจกหน่อยแมว โอ้โหมาเรียบร้อยครับตอนนี้นะแมวมาเรียบร้อยแล้วครับแมวมาเรียบร้อยนะโอ้โหผมบอกแล้วครับเล่นง่ายมากๆเลยนะเกมนี้นะเวลา10 free spin นะครับแจ็คพอตนะครับแตกกระจายเลยนะครับตอนนี้นะผมได้มาแล้วนะ10 free spin นะผมหมุนเสียไปแค่ไปประมาณนะเกือบ300นั่นเองตอนนี้ผมได้มาละ10 free spin ครับไปเลยครับไม้แรกไปรู้กันเลยไม่พูดมากไม้นี้ได้ไปเท่าไหร่ไม้นี้ได้ไป378ครับกับอีก9 free spin นะขอลุ้นไก่ทองงามๆหน่อยเร็วมา รอบนี้เท่าไหร่ครับรอบนี้ได้ไป120นะครับกับอีก8 free spin นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นไม่ได้นะครับหรือว่าเล่นไม่เป็นยังไงนะครับผมสอนเล่นฟรีนะแล้วก็ยังมีกลุ่ม VIP นะครับนำเกมแล้วก็คัดเกมให้ทุกวันด้วยนะครับกลุ่ม VIP เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ มาครับเหลืออีก5 free spin ครับมาไม้นี้ได้ไปเท่าไหร่ไม้นี้ได้ไป210นะเงินรางวัลไหลไปที่ 1,800 แล้วนะผมได้กำไรมาครับประมาณ 1,500 นะครับ ยังไงครับไม้นี้ไก่ทองนะไม้นี้ไก่ทองมาแจกนะครับไม้นี้ไก่ทองมาแจกนะไหลไปที่ 4,044 นะครับเห็นไหมครับโอ้498นะครับเงินรางวัลนะอยู่ที่ 8,112 ครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วเล่นง่ายมากๆเลย